สวัสดีค่ะคุณปรินค่ะ
ครับคุณม่อน
ค่ะคุณปรินค่ะ มีหุ้นเด็ดให้ไหมก่อนที่จะไปเรื่องอื่น
อ๋อจริงๆแล้วในระยะสั้นเรา recommend ตัวเมเจอร์
เอ้ามันไปแล้วนะ
นะครับ ไปแล้วแต่ว่าถามว่าโอกาสจะไปอีกได้ไหมเราคิดว่ายังมีอยู่นะครับ
ไปเท่าไหร่คะ
target ของเราตอนนี้เนี่ยอยู่ราวๆน่าจะแถว 23-24 บาทนะครับ
ตอนนี้23แล้วนะ
ตอนนี้ 22.30 บาทนะฮะ
อ๋อเหรอดูไม่เห็น
บวกไป 1.36% ครับ
ค่ะค่ะ ก็ราคา ที่คุณปินมองแนวต้านคือเท่าไหร่นะ
อ๋อ23 24 บาทแถวๆนี้นะครับ
เมเจอร์เนาะเหตุผลที่ขึ้นเพราะอะไรคะ
ครับ อ๋อเหตุผล fundamental ด้วยนะครับก็คงต้องบอกว่าภาพยนตร์ทำเงินเนี่ยเข้ามาใน
ค่ะ
quarter 2 คือเรา
ตัวไหนอะ
ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพี่มากพระโขนง
อ๋อเหรอหนังไทยเหรอฮะ
นะครับเรื่องคู่กรรมหนังไทยระยะหลังเราไม่เลวนะครับบอกได้เลย
อืม แล้วทำไมไม่ซื้อแกมมี่อะแกมมี่สร้างหนังอะ
จริงๆคงต้องบอกว่าคนที่เห็นได้ชัดกว่าโดยตรงเนี่ยมันจะเป็นเรื่องโรงภาพยนตร์ก่อน
อ๋อรายได้มันมาอยู่ที่โรงภาพยนตร์
นะครับแล้วก็ ภาพยนตร์ต่างประเทศเองที่จะเป็นหนังทำเงินก็มีเข้ามาในไตรมาส 2อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับอย่างเรื่องที่จะรอเข้าอย่าง
อ๋อ
The Host อะไรอย่างเนี้ยนะครับ
อืม
ถ้าเผื่อใครไม่ใช่แฟนหนังเนี่ยอาจจะนึกไม่ค่อยออกแต่ถ้าเผื่อใคร ใกล้ชิดกับวงการทางด้านแบบเข้าไปติดตามดูภาพยนตร์อะไรเงี้ยจะทราบนะครับอย่างเรื่อง แม่นาคพระโขนงในอดีตเราก็เปลี่ยนมาเป็นพี่มากพระโขนงเนี่ยนะครับก็ดูเหมือนว่าภาคนี้จะทำเงินได้ดีด้วย
อ๋อพี่มากพระโขนงอ๋อชื่อพี่มากพระโขนงเหรอ
เขาเป็นชื่อนี้นะครับดาราก็จะเป็นรุ่นใหม่ไปแล้ว
<laughs> ดาราลูกครึ่งนะฮะพี่มากตอนยุคฝรั่งเข้าบ้านนะฮะ
<laughs> ครับ ครับก็เข้ากับยุคสมัยนี้ครับ
อืม อืมค่ะคุณปรินก็เลยแนะนำแต่แนะนำมาตั้งแต่บริเวณไหนแล้วคุณปริน
อ๋อจริงๆเราเคยแนะนำมาก่อนหน้านี้ในบทวิเคราะห์เราตั้งแต่ตอนเขาอยู่
ค่ะ
20.60 บาทแต่ไม่นานนะเมื่อวันที่เท่าไหร่20
อ่า
มีนา
ค่ะค่ะ
นะครับ ทีหนึ่งแล้วทีนี้เราตอนนั้นอาจจะบอกพูดเหมือนกับว่าเอ๊ะเร็วไปหรือเปล่า
อืม ใช่ใช่
นะครับณวันนี้เนี่ยราคามันก็เริ่มสะท้อนมาเรื่อยๆละครับ
มา2 บาท อืมค่ะเมื่อเช้าก็ขึ้นไปแรงเหมือนกันนะคะเมเจอร์23
ครับ
บาท22.8 บาท
22.80 บาทนะครับไฮของวันนี้ครับ
ค่ะ อืมค่ะก็
ครับ
นานๆคุณปิ่นก็ให้หุ้น
ครับแต่ถามว่าโอกาสจะซื้อตามได้ไหมเราคิดว่าถ้าอ่อนลงมาก็ซื้อได้นะ
แบบแปลกๆมา ค่ะ อืมค่ะ
เพราะว่า ด้วยสตอรี่แบบนี้ตัวอื่นนี่ในไตรมาส 2มันรออยู่ในทางที่เป็นบวกนะครับ
ค่ะค่ะหุ้นตัวนี้ก็เป็นหุ้นพื้นฐานด้วยใช่ไหมคะเรื่องตัวธุรกิจ
ใช่ครับถือว่าเป็นหุ้นพื้นฐาน
อ่า
ครับ
ค่ะค่ะก็ซื้อ เอ๊ะราคาพื้นฐานมันเท่าไหร่นะ
ราคาพื้นฐานเราคิดว่าน่าจะอยู่ในราว24 บาทได้นะครับ
อ๋อ 24 บาท
ครับ
อ๋อ23 24ที่ให้เมื่อกี้นะคะ
ใช่ครับพอดีที่บอกว่า23เนี่ยอาจจะเป็นระยะสั้นนะครับ ครับ
อืมก็ประมาณ เกือบ 10% นะคะ
ครับ
2 บาทก็ 10% 4 บาท
ก็ระดับ 10% ได้ครับ
ก็ 20%
ครับ
อืมค่ะค่ะคุณปรินมองตลาดหุ้นไทยสัปดาห์ต้นเดือนเมษาเป็นยังไงบ้างคะสำหรับเดือนนี้
ครับ อ๋อจริงๆคงต้องบอกว่าพอดีช่วงสั้นเนี่ยมันอยู่ในภาวะสุญญากาศของการหรือว่าไร้ปัจจัยในทางบวกเข้ามาช่วยตลาด
ค่ะ ค่ะ
นะครับเราจะเห็นได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบว่า หาข่าวใหม่ๆในทางบวกไม่ค่อยเจอนะครับก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยอาจจะเผชิญกับความผันผวนนิดนึงคือขึ้นไปเนี่ยก็จะเจอแรงขายทำกำไรสลับออกมาด้วยแล้วก็เลยทำให้มีการอ่อนตัวลงมาแต่อย่างไรก็ตามพออ่อนลงมาก็ยังเป็นอะไรที่น่าซื้ออยู่ดี
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเพราะนั้นเราก็เลยจะเห็นตลาดเนี่ยเป็นลักษณะบวกบวกลบลบเป็นรายวันเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ลบพรุ่งนี้อาจจะบวกอีกวันนึงอาจเป็นลบอะไรอย่างเนี้ยจนกว่าจะมีปัจจัยใหม่ๆเข้ามาช่วยทีนี้มันประกอบกับว่าเราก็ใกล้จะเข้าสู่วันหยุดในช่วง เช่น
สงกรานต์ค่ะ
ใกล้สงกรานต์มากขึ้นทุกทีแล้วก็อย่างสัปดาห์หน้าเองวันจันทร์หน้าก็จะตรงกับวันชดเชยวันจักรีอย่างเนี้ย
ค่ะวันที่8
วันที่8นะครับเพราะนั้นมันก็เลยเหมือนกับภาวะตอนนี้เหมือนนักลงทุนบางส่วนเหมือน รอดูก่อนดีไหมอะไรทำนองนี้ว่าหลังสงกรานต์จะเป็นยังไง
ค่ะ แล้วรอดูดีก่อนไหม
แต่จริงๆในมุมของเราเนี่ยถ้าวันไหนอ่อนตัวลงมาเราคิดว่าน่าจะเป็นโอกาสซื้อแล้วก็ไปคาดซื้อสะสมเพื่อไปคาดหวังผลว่าหลังสงกรานต์เนี่ยเราก็คิดว่าน่าจะมีอะไรในทางบวกเข้ามาได้เหมือนกัน
สะสม แต่เห็นเขาบอกเดือนเมษาพฤษภาจะเป็นเดือนทมิฬ ของประเทศไทยนะคะมันน่าไว้ใจเหรอคะ
จริงๆผมไม่ได้มองอย่างนั้นนะ
ค่ะ
ครับผมกลับรู้สึกว่า ถ้าเผื่อ อยู่ในความที่ใกล้ชิดกับ เรื่องผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนอะไรต่างๆเนี่ยผมกลับมองว่า ในช่วงไตรมาส 2หลายบริษัทก็จะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นด้วย
อ๋อค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมเลยคิดว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เห็นราคาหุ้นดีๆมีการอ่อนตัวน่าจะเป็นโอกาสซื้อที่ดี
บริเวณ 1,500 กว่าจุดนี้คุณปริญยังแนะนำให้ทยอยซื้อเหรอคะ
มากกว่า ยังคิดว่าซื้อได้นะครับเพราะเรายังคง
เหรอ
target ของ Set Index ปีนี้ไว้ที่
1,700
ใกล้ๆ 1,700
แล้วคุณปริญไม่กลัวมันจะหล่นไป 1,400 พันอะไรกับเขาล่ะ
ค่อนข้างจะไม่ค่อยกลัว
ค่ะ
ครับ
เพราะอะไรถึงไม่กลัว
ผมยังเชื่อมั่นในตัวเศรษฐกิจรวมของประเทศนะครับปีนี้เนี่ยGDP growth เรายังคงเป็นบวก
ค่ะ
แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะบวกกว่าที่เคยคาดการณ์กันด้วยนะครับอย่างล่าสุดก็สำนักงานเศรษฐกิจการคลังเองก็ปรับเพิ่มคาดการณ์ละนะครับเดี๋
ค่ะ เอ๊ะ ค่ะ
ยวอาจจะเห็นธนาคารแห่งประเทศไทยปรับเพิ่มตามมาก็ได้นะเพราะว่าก็อยู่ในช่วงของอย่างพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการประชุมกนง.
อ๋อ ค่ะ
เราคงจะได้เห็นภาพของเศรษฐกิจไทยที่ชัดเจนมากขึ้นเพราะกนง.เนี่ยเขาก็จะ ให้ข้อมูลอะไรต่างๆที่
ค่ะ
บ่งชี้ถึงทิศทางเศรษฐกิจไทยในระยะต่อไปด้วยนะครับ
แล้วข้อมูลที่อ่อนไหวไม่ว่าจะเป็นค่าเงินบาทที่แข็งค่านะคะหรือว่าตัวเลขส่งออกที่ลดลงตรงนี้จะส่งผลกระทบต่อเรื่องการโกรธของประเทศไทยหรือเปล่า
ครับ อ่าฮะ ตรงนี้ผมคิดว่าเป็นผลกระทบระยะสั้นทีนี้ถ้าเผื่อเรามาวิเคราะห์กันที่ขณะนี้เนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าตัวค่าเงินบาทเราเนี่ยมันก็เริ่มมีลักษณะที่ stable มากขึ้นนะครับประกอบกับเราก็จะเห็นว่าต่างชาติเนี่ยเขาอยู่ในภาวะที่มีการขายหุ้นสลับออกมาด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้คงจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่จะทำให้ตัวค่าเงินบาทเนี่ยคงไม่ได้แข็งค่าไปแบบเร็วๆ
อื
ได้
ม
ในระดับปัจจุบัน
ก็ทรงๆตัวนะคะ
ทรงตัวมากกว่าเพราะนั้นแรงกดดันเรื่องค่าเงินบาทแข็งในช่วงที่ผ่านมาที่แบบเร็วๆเนี่ยมันก็จะเริ่มไม่ใช่เป็นอะไรที่น่ากังวลละ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ครับ
คุณปินมีความรู้สึกดีกับตลาดหุ้นไทยในตอนนี้ไม่หวั่นไหวเท่าไหร่
ไม่ค่อยหวั่นไหว
ไม่ว่าจะเป็นสงครามเกาหลีเหนือเกาหลีใต้หรือข่าวประเด็นอะไรก็ตาม EU ประมาณนี้ไม่
อ๋อครับ EU นี่คือมองว่าเป็นเรื่องเดิมเพราะในมุมของเราไม่ได้คาดหวังในทางบวกกับเขาอยู่แล้ว
อ่า ค่ะ
นะครับถ้าใครเคยติดตามสัมมนามาตั้งแต่ปีก่อนๆนู้นน่ะที่ผมเคยให้กรอบเวลาว่า
ค่ะ
EU เนี่ยเราใช้เวลากับเขา จะเห็นเขาอยู่ในภาวะที่เป็นลบเนี่ย 3 ปี
ค่ะ
5 ปีเลยทีเดียวเพราะนั้นเราจึงไม่หวั่นไหวกับเรื่อง
อ๋อ
EU ส่วนเรื่องสงครามบนคาบสมุทรเกาหลีเนี่ยถ้าเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ผมก็คิดว่ายังไม่ใช่จุดที่จะปะทุอะไรรุนแรงก็ยังคงเป็นลักษณะของการข่มขู่กันไปข่มขู่กันมาอยู่ดีครับ
ค่ะ ค่ะ อื มค่ะค่ะก็ไม่น่ากังวลมากนักกับปัจจัยภายนอกประเทศ
ยังไม่ถึงขั้นกังวล ใช่ครับ
ปัจจัยภายในประเทศมีข่าวดีเกิดขึ้นหรือเปล่า
ภายในประเทศเนี่ยยังเป็นอะไรที่แข็งแกร่งนะครับอย่างที่บอกสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเขาปรับเพิ่มคาดการณ์
ค่ะ ค่ะ
GDP ขึ้นมาเป็นบวก 5.3% เนี่ยด้วยเหตุผลเพราะว่าปัจจัยในประเทศเราเองการบริโภคในประเทศไทยเนี่ยถือว่าแข็งแรงมากทีเดียวครับ
ค่ะ ค่ะ อืมคุณปินมั่นใจนะ
ยังค่อนข้างมั่นใจ
ไม่หวั่นไหวแม้วันที่ตกมากๆ
ไม่ค่อย ครับ <laughs> ครับ
<laughs> โอเคได้คุณปินขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ